สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ Magical of Love นะคะกับวันนี้เราจะมาในหัวข้อตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขานะคะมาเช็คดูก่อนนะคะว่ายังดูดียังดูน่ารักนะในสายตาเขาอยู่หรือเปล่าเนาะ มี3กองให้เลือกมี3กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่แล้วก็เลือกมา1กองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะเพราะมันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมรับไปแต่สิ่งดีๆมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยลัคนาราศีไม่ตรงแต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะกองที่1กับหัวข้อตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขานะคะมาลุ้นกันเนาะว่ายังดูน่ารักนะยังดูงดงามในสายตาเขาอยู่หรือเปล่า นะคะมาดูไป guideline เนาะ <laughs> ใบแรก The Lover นะคะใบที่2 The Fool นะคะใบที่3 Temperance พลังงานของคุณ มีคนเกิดราศีเมถุนแล้วก็ราศีธนูนะคะคนเกิดวันที่6วันที่14วันที่5ได้นะคะพลังงานของคุณนะคะ ช่วงนี้นะ ชีวิตของคุณนะคะคุณก็ปรับตัวได้อยู่นี่นะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะมันเหมือนจะเริ่มปลงได้อะ <laughs> มันเหมือนชีวิตแบบจะปล่อยวางได้อะช่วงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีทางสองทางให้เลือกนะคะ รู้สึกเครียดนะรู้สึกกังวลนะคะเขาเรียกว่ารู้สึกลังเลอะกับการตัดสินใจในครั้งนี้แต่ถามว่าตัดสินใจได้หรือยังก็ยังนะขอแบบเก็บไว้ก่อนนะขอใช้ชีวิตเรื่อยๆสบายๆก่อนนะยังไม่อยากตัดสินใจในเรื่องอะไรสักอย่างนึงนะคะ เพื่อนฝูงนะเพื่อนฝูงช่วงนี้ก็จะมากมายนะคะหรืออาจจะมีคนชวนไปโน่นนั่นนี่นะคะประมาณนั้นแหละนะก็จะไม่เหงาเนาะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกับคนหมู่มากหรืออาจจะทำงานกับคนหมู่มากก็ได้คือเหมือนชีวิตมันไม่ได้เหงาอะนะคะ ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะไพ่บอกนะคะมันถึงเวลาแล้วที่ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะฟ้าเปิดแล้วนะคิดจะทำอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณนะคะอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็ตามมาเป็นเรื่องของเวรกรรมและบุญส่งผลกับเจ้าชะตาโดยตรงนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะการกระทำของคุณไม่ว่าจะอดีตแค่อดีตชาติก่อนหรืออดีตนานแค่ไหนมาจนถึงปัจจุบันนะคะมันจะส่งผลกับชีวิตของคุณโดยตรงนะช่วงนี้เลยนะคะคนเก่าๆจะหวนกลับคืนมานะสิ่งเก่าๆทุกอย่างเลยเก่าๆทั้งนั้นเลยอะไรที่หวังมักจะไม่ได้ <laughs> อะไรที่หวังมักอะไรที่ไม่หวังมักจะได้นะคะ หวังนะจะไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าไพ่ก็บอกให้ปล่อยวางเนาะ ถึงเวลามันมาเองอะไรถ้ามันจะเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราอยู่วันยันค่ำนะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะช่วงนี้ก็จะ ทำอะไรตามใจตัวเองไปสักหน่อยนะคนนี้นะบ้านนี้นะคะ อยากพูดอะไรก็พูด <laughs> ปากกับใจตรงกันเหลือเกินนะคะบางทีคนรอบข้างเขาก็ รับไม่ได้นะ <laughs> เจ็บปวดหัวใจกับคำพูดของคุณ รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่สนใจอ่ะประมาณนั้นแหละทำไมก็พูดเรื่องจริงนะคะทำไมถึงรับสิ่งที่ตัวเองเคยกระทำไว้ไม่ได้คุณจะมองประมาณเนี้ยแล้วแต่จะเลิกคบกับเราเราก็ไม่สนใจอย่างนี้เลยนะ <laughs> ก็ไม่ว่ากันเนาะมาดูกันนะคะ ตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขานะคะมาดูเขาก่อนมันมี5ใบเนาะ ไพ่นางรบนะคะ Chariot 4ไม้ The Fool Justice 6ถ้วย เดินทางบ่อยคนนี้อาจจะป่วยนะเพราะการเดินทางนะคนที่คุณมาถามถึงนะคะงานเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะคะ คนคนนี้นะเป็นคนไม่ยึดติด เหมือนคุณเลยเป็นคนแบบ ปล่อยวางเป็นอยู่นะ ไม่ว่าจะเจอเรื่อง toxic อะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะเป็นของเขาอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองนะคะลึกๆแล้วก็เป็นคนคิดเยอะคิดมากแหละแต่สุดท้ายก็ช่างแม่ม <laughs> เขาก็จะเป็นคนของเขาแบบเนี้ยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรก็กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรืออาจจะลักษณะแบบไม่สบายแบบเดินทางแล้วก็กลับมาไม่สบายอย่างนี้ก็ได้นะคะสุขภาพไม่ค่อยดี ก็ได้นะลักษณะจะประมาณนั้นจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากคนคนนี้ นะคะอยากพูดอะไรก็พูดเหมือนคุณเลยนะแล้วคำพูดก็ ไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะบางคนก็อาจจะพูดแรงพูดตรงหรืออาจจะพูดไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ก็ได้นะคนที่คุณมาถามถึงอะนะคะ อายุแตกต่างจากคุณเหรอคนนี้6 ปี 7 ปีนะบวกลบ 6-7 ปีนะคะแต่คนคนนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้เขาจะชอบทำอะไรตามใจเขาเองเนาะเขาก็ไม่สนใจเนาะ ไม่ค่อยสนใจใครไม่ค่อยสนใจอะไรนะเดินทางก็บ่อย <laughs> ช่วงนี้ชีวิตเขาอะเหรอคะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เขาก็มีวิธีหาความสุขของเขาได้คนเนี้ยนะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะคะก็มีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้กังวลมีเรื่องให้ตัดสินใจอยู่นะ แต่สุดท้ายก็ปล่อยวางอะคนเนี้ยนะ ถามว่าตัดสินใจเร็วๆนี้ไหมยังค่ะเหมือนคุณเลยทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวมีอารมณ์นะเดี๋ยวมีอารมณ์มาเลือกนะคะมีอารมณ์มาแก้ไขเดี๋ยวค่อยกลับมาประมาณแล้วแต่อารมณ์อะ <laughs> มาดูกัน ตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขา นะ The Wheel 6ไม้4เหรียญ อัศวินถือถ้วย แล้วก็5เหรียญ คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาเขาว่าคุณขี้เหนียว <laughs> จริงเหรอเขาว่าคุณเป็นคนประหยัด เป็นคนที่แบบ คือไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ถามว่ามีตังค์ไม่มีแต่ไม่ค่อยจ่ายอะลักษณะประมาณนั้นนะเขาแบบ เงินนี่เก็บอย่างเดียวเลยแทบจะไม่เอามาใช้เลยอะไรประมาณเนี้ยเขามองแบบเนี้ยนะคะ ก็ยังถือว่าโอเคนะยังดูดีในสายตาเขาเขาก็รู้สึกถูกชะตากับคุณนะคะคนเรามันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียเนาะเขามองคุณแบบนั้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ เนาะ แต่เขามองว่าคุณเป็นคนประหยัดอะเป็นคนที่แบบ เก็บตังค์อยู่อย่างนี้ดีกว่าเป็นคนเก็บตังค์อยู่นะแต่มันเหมือนกับบางทีก็ไปเสียกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เขามองแบบนั้นนะถ้าเรื่องเงินนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานละในระดับหนึ่งแหละนะเป็นคนดูดีนะคะเป็นคนดูดีเป็นคนดูแบบ หล่อสวยดูดีนะไม่ดูดีไม่ออกจากบ้านนะคะแต่เจ้าชู้เนียนอยู่เขาว่าคุณก็เจ้าชู้อยู่นะไม่ใช่ไม่เจ้าชู้นะคะเขามองแบบนั้นนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นถึงขนาดกับ เจ้าชู้แบบเอาไปเรื่อยนะก็เลือกนะไม่ใช่ไม่เลือกประมาณนั้นแหละออยเก่งอะเขาว่าคุณออยเก่งอะประมาณนั้นแหละนะคะ ถามว่าดูเป็นยังไงก็ยังดูเป็นคนที่เขาพิศวาสอยู่ก็ยังอยากจะไปต่อนะคะก็เป็นคนที่เขาชอบนั่นแหละแต่ว่าความชอบของเขามันก็อยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่มันไม่ได้มากมายถึงขนาดกับ จะมา complete family ถ้าเป็นคนโสดนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะถ้าโสดกันอยู่ก็ไม่ถึงขนาดกับมา complete family ก็ขอดูก่อนคนคนนี้เขาเป็นคนดูนะคุณดูคนนานนะคะ แล้วแต่อารมณ์อ่ะเขาเป็นคนแบบนี้นะคุณก็ดูไปก่อนก็ได้นะคะเพราะยังไงอ่ะพลังงานมันก็ยังดูดีอยู่เนาะ ไม่มีอะไรค่ะคนที่คบได้อยู่ก็ยังดูดีในสายตาเขาก็ยังดูโอเคอยู่นะคะก็ไม่ได้เป็นอะไรเลวร้ายนะก็ยังเป็นมิตรที่ดีอ่ะเป็นมิตรกันอยู่นะคะไพ่ความรักอ่ะมันไม่ค่อยขึ้นนะแต่ไพ่ความถูกชะตามันขึ้น นึกออกไหมไพ่แบบรู้สึกถูกชะตารู้สึกอยากจะไปต่อรู้สึกจะพัฒนาความสัมพันธ์มันขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นความรักที่เป็นแบบเจอปุ๊บรักปั๊บ เป็นความรักที่มันมากมายมันไม่ใช่นะคะมันจะเป็นความถูกใจมากกว่าถูกใจถูกชะตาแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็เป็นแบบพื้นฐานของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะก็ยังดีอยู่เนาะ ก็ยังดูดีอยู่นะคะมีทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างแต่เขาก็รู้ว่าคุณเหงานะ คุณเป็นคนขี้เหงาเขามองแบบนั้นอะจริงเหรอ <laughs> เขามองคุณผิดหรือเปล่านะคะตัวคุณก็หลั่นล้าเนี่ยเพื่อนก็เยอะนะทำงานบางคนก็ทำงานกับคนหมู่มากเอาอะไรมาเหงาก่อน ประมาณนั้นแหละนะคะ เขาก็มองก็คือยังดูดีในสายตาเขานะคะก็ยังดูดีหมดแหละนะคะมีแค่เรื่องเดียวที่คุณค่อนข้างจะเป็นคนประหยัด เป็นคนประหยัดนะแล้วก็ไปเสียเงินกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่ 2 กับหัวข้อตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขามาลุ้นกันนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้3ใบ The Star 9 ดาบแล้วก็6ไม้นะคะพลังงานของคุณ มีคนเกิดราศีกุมนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนเกิดวันที่17วันที่9วันที่6วันที่8ได้ พลังงานของคุณนะคะช่วงนี้เป็นอะไรอะถ้าไม่ใช่สุขภาพไม่ดีก็ คือมีเรื่องให้ต้องกังวลนะคะก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องกังวลหรืออาจจะเป็นโรคนอนไม่หลับบางคนน่ะดึกดึกดื่นดื่นนะบางทีสะดุ้งตื่นมาเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่หิวน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ตีสองตีสามแล้วนอนต่อลำบากมากนอนต่อยากมากหรือบางคนก็อาจจะนอนต่อไม่ได้เลยลักษณะประมาณนั้นนะคะ เป็นคนช่วงนี้นะคะช่วงนี้มีคนเข้ามาเยอะไหม มีคนเข้ามาขายขนมจีบบ้างไหมเพราะช่วงนี้ดูเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนนะคะเป็นคนแบบไปที่ไหนก็มีแต่คนให้ความสนใจอ่ะ เป็นแบบลักษณะแบบสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ เป็นพิเศษด้วยนะ เรื่องงานไม่มีปัญหานะคะ เท่าที่เราดูมันอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพคุณหรือเปล่าที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าการกินอยู่อ่ะมันก็ยังดีอยู่นะ การกินอยู่ก็ยังดีอยู่นะคะงานก็ดีนะคะเงินก็ยังดีอยู่นะคะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะอาจจะแบบกองนี้นะทุกก็เพราะความคิดของตัวเองชีวิตดีมากเลยแต่ทุกเพราะความคิดของตัวเองไพ่บอกแบบเนี้ย ทั้งที่ชีวิตดีเนาะ <laughs> อย่าทำร้ายตัวเองนะคะไพ่บอกแบบเนี้ยชีวิตมันดีอยู่แล้วนะมองสิ่งดีๆนะคิดในสิ่งดีๆเนาะ มาดูกันตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขามาดูเขาก่อนวันนี้5ใบ8ไม้3ถ้วย The Devil 6ถ้วย แล้วก็8ถ้วย คนนี้เป็นยังไง คนนี้เป็นคนขี้หงุดหงิด <laughs> คนนี้เป็นคนขี้หงุดหงิดเป็นคนขี้รำคาญนะบอกไว้ก่อนนะคะเขาเป็นคนแบบนี้เป็นคนขี้หงุดหงิดเป็นคนขี้รำคาญเรื่องงานไม่มีปัญหาคนคนนี้เป็นคนทำอะไรวางแผนนะคะช่วงนี้ชีวิตของเขาอะเหรอชีวิตของเขาก็กิ๊กเยอะ ช่วงนี้กิ๊กเยอะนะคนคนนี้ กิ๊กนี่น่าจะรอบเอวเลยทีเดียวนะคะ อายุแตกต่างกันหลายปีเลยทีเดียวนะกิ๊กเขาอะแต่ละคนนะบวกลบนะ 6-7 ปีขึ้นไปลักษณะประมาณนั้นนะชีวิตมันวุ่นวุ่นวายวายวุ่นวุ่นวายเพราะอะไรเพราะตัวเองนั่นแหละนะอยากจะหันหลังให้กับทุกอย่าง <laughs> หาเรื่องใส่ตัวนะคะคบเยอะก็เป็นแบบเนี้ยนะ ช่วงนี้ก็ไพ่แบบไพ่ความเจ้าชู้นะไพ่แบบ กิ๊กเยอะมันขึ้นมานะคะขอโทษจริงๆถ้าคนเป็นคู่มาถามถ้าคนเป็นคู่มาถามก็อาจจะลักษณะแบบมีคนแบบมาขายขนมจีบเขาหรือเปล่าแล้วเขาก็รู้สึกคลิกด้วยนะก็ต้องไปดูก่อนนะคะปลามๆนะพูดอะไรที่มันแบบปรามเขาสักหน่อยนึงก็ดีนะถ้าคนเป็นคู่นะคะแต่ถ้าคนโสดนี่เราก็ไปว่าอะไรเขาไม่ได้เนาะ ก็ต้องดูไปของแบบนี้นะคะอะไรถ้ามันจะเป็นของเรามันก็จะเป็นของเรานะคนคนนี้น่าจะเดินทางมั้งมีเดินทางนะมีเกณฑ์เดินทางนะคะช่วงนี้ไม่รู้จะไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ต้องไปอ่ะ <laughs> มาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขา ยังดูสวยงามยังดูดีอยู่ไหมนะ The Lover Queen ถือไม้7เหรียญ7ถ้วย อัศวินถือถ้วยคุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาเขามองนะว่าคุณเป็นคนแปลกๆเป็นคนคิดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะแต่ไม่ใช่ว่า มีอคติหรือว่ามองคุณในแง่ไม่ดียังเป็นความรู้สึกดีอยู่ค่ะ ยังเป็นความรู้สึกดีอยู่แต่เขามองว่าคุณก็เจ้าชู้เหมือนกันนะแล้วคุณก็อ่อยเก่งด้วยเขามองแบบเนี้ยแต่เป็นคนดูดีนะเป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะถ้าไม่ดูดีไม่ออกจากบ้านนะเขามองว่าคุณเป็นคนแบบดูแลตัวเองดีด้วยนะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะถามว่าเขาชอบไหมเขาก็ชอบคุณ The Lover ขึ้นใบแรกเลยนะคะก็ชอบนะคะแต่เขามีทางสองทางให้เลือกนะ <laughs> ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวถ้าหากว่าคนโสดมาถามนะคะ เราก็จะไปว่าเขาไม่ได้อีกเพราะอะไรเพราะทุกคนมีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองนะสิ่งที่ดีที่สุดอาจจะรักมากที่สุดคนที่คลิกที่สุดนะ คนที่เขาอยู่ด้วยและมีความสุขมากที่สุดหรือคนที่คู่ควรกับเขามากที่สุดนะเพราะความสุขของแต่ละคนไม่เท่ากัน นะคะ มองยังไงอ่ะเป็นคนที่แบบมีเงินเก็บเขารู้นะว่าคุณมีอ่ะคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ดูยังไงอะดูเป็นยังไงก็ยังดูดีในสายตาเขานะแต่แค่คุณเป็นคนแปลกๆนะ เป็นคนที่คิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นนะเป็นคนแบบ เขามองนะว่าคุณออกจะแบบแนวนักเลงหน่อยนะเป็นคนดื้อนะเป็นคนแบบ สุดโต่งไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุด ก็คือดื้อนั่นแหละนะคะแต่เป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะเขาชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบนะคะแต่มันยังไม่ได้มากมายถึงขนาดกับว่า จะมา complete family หรือ ให้สถานะนะคะแต่ถ้าเป็นคนแบบเป็นคู่มาถามก็ยังเหมือนเดิมยังรักเหมือนเดิมค่ะถ้าเป็นคนเป็นคู่มาถามนะ ถ้าคุณเป็นแฟนกันเนี้ยมาถามก็ยังรักเหมือนเดิมถึงแม้จะมีแบบปากเสียงกันบ้างนะคะแต่ก็แบบเลือกที่จะนิ่งๆไปก็คือฝ่ายนึงอ่ะมันจะมีอยู่ฝ่ายนึงที่นิ่งๆไปไม่ทะเลาะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเองอะไรประมาณนั้นแหละนะคะก็ยังดูดีอยู่นะคะเขามองว่าคุณเป็นคนแบบเพื่อนฝูงเยอะหรอเป็นคนเฮฮาเป็นคนชอบดื่มชอบกินชอบเที่ยวก็ได้นะบางคนอ่ะที่เขามองอ่ะประมาณนั้นแหละเป็นคนเฮฮานั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ก็คือยังดูโอเคนะในสายตาเขาเขาก็ชอบนะคะเขาก็ชอบอยู่แต่ว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจ ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะเท่าที่เราดูเรื่องความรักเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะถ้าเป็นคนโสด ก็ขอดูก่อนเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะเยอะด้วยไม่ใช่สองคนด้วยหลายคนเลยทีเดียวนะคะก็ยังเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามานะเราถึงบอกไงว่า อะไรถ้ามันจะเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราเนาะไม่ต้องไปคิดมากนะคะเราก็สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ของเราไปวันๆเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวคุณก็มีคนเข้ามาอีกนะคุณก็เลือกได้เหมือนกัน ตัวคุณเองก็มีคนชอบเยอะแยะเพราะเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกค่ะชีวิตของคุณมันไม่ได้มีแค่ไอ้คนนี้เข้ามาในชีวิตเดี๋ยวมันก็จะมีอีก นะคะรักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆเนาะนั่นแหละนะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะสิ่งดีๆนะมันจะเข้ามาในชีวิตเราเองนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะกับหัวข้อตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขา มาดูพลังงานคุณก่อนเลยวันนี้3ใบนะคะมาลุ้นกันเนาะ The Empress นะคะ King ถือไม้แล้วก็9ถ้วยพลังงานของคุณคนเกิดวันพุธธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนเกิดวันที่3วันที่9ได้พลังงานของคุณนะคะช่วงนี้จ้ำม่ำเป็นพิเศษเหรอ <laughs> กินอะไรก็อร่อย ระวังนะคะอ้วนแล้วมันจะลดยากนะช่วงนี้บอกไว้ก่อนนะคะ น้ำหนักขึ้นพรวดๆเลยนะ แต่ว่ามันก็ถูกโฉลกกับคุณนะ จริงๆดวงของคุณน่ะถ้าดูจากไพ่3ใบเนี่ยคุณต้องเจ้าเนื้อนิดนึง ต้องมีน้ำมีนวลนะคะก็คือแบบจะต้องไม่ผอมแห้งอ่ะมันจะถูกโฉลกกับคุณนะดวงของคุณนะคะจะได้เป็นที่1ไม่ได้เป็นที่2รองใครนะไม่ต้องห่วงนะถึงเวลาเดี๋ยวมันมาเองนะคู่ของคุณเขาจะมาในเวลาที่ถูกต้องด้วยนะดวงของคุณนะคะ เรื่องงานไม่มีปัญหาชีวิตของคุณสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะมีนารีอุปถัมภ์ ก็คือแฟนของคุณภรรยาของคุณหรือคู่ของคุณนั่นแหละเขาจะอุปถัมภ์คุณนะได้เป็นอย่างดีอยู่เบื้องหลังคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นได้นะ แต่ต้องมีคู่นะ <laughs> แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอะเป็นได้เลยแต่ถ้าคุณผู้ชายอะคุณมีแฟนเมื่อไหร่อะคุณมีธุรกิจส่วนตัวได้เลย ประมาณนั้นแหละนะคะ ช่วงนี้งานดีเงินดีนะคะแต่ว่าจะกินเก่งไปสักหน่อยกินอะไรก็อร่อยไปสักหน่อยนึงนะคะเป็นคนสมถะเนาะ ชอบกินอาหารแบบ local food หรอ บ้านเนี้ยนะคะเหมือนคุณแบบ กินอาหารไทยหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะชอบเนาะ ถามว่าอย่างอื่นก็กินอย่างอื่นก็กินได้แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะกินแต่ของแบบพวก local food อาหารไทยอาหารแบบอาหารเหนืออาหารใต้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละนะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะรู้สึกชีวิตดีนะ กองนี้นะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวบางทีก็โลกส่วนตัวสูงเนาะอยู่บ้านก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหนไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตนะบางทีอะ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยค่ะช่วงนี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษนะใครเห็นใครก็ชอบ จำมั่มนี่มาถูกทางเลยเนาะ <laughs> ใช่ไหม จำมั่มนี่มันง่ายกว่าผอมเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงมาดูกันตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขามาดูข้อ5ใบนะคะ5ไม้ Justice The Moon King ถือเหรียญ The Tower โอ้อะไรของเขาเนี่ยคนเนี้ย ดูเขาเครียดนะเขาเป็นอะไรอ่ะ ป่วยเหรออุบัติเหตุเหรอ ชีวิตของเขามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาแบบบ้านแตก หรือไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องความรักก็ได้ถ้าหากว่าคนที่คุณมาถามแล้วเขาไม่ได้โสดสนิทนะ ก็คือเหมือนมีปัญหากันนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้านแตกเลยทีเดียวนะเลิกราหย่าร้างเลยทีเดียว มันเหมือนความลับแตกอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เราดูไพ่นะคะ เหมือนคู่ของเขาอะไปล่วงรู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็คือเหมือนแบบมีปัญหากันหนักมากนะบางคู่นี่คือถึงขั้นเลิกราเลยนะ หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีปัญหาของเขาเองอะที่บ้านเขากับแม่เขาไหมกับผู้หญิงคนหนึ่งอะ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะแต่เท่าที่เราดูถ้ามันเป็นเรื่องความรักนี่โอ้ทะเลาะกันเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมีกิ๊กแน่เลย <laughs> งานเยอะช่วงเนี้ยนะคะคนนี้งานเยอะไม่มีเวลาเลยไม่มีเวลาให้กับความรักด้วยนะคะแต่ก็มีเวลาไปมีกิ๊กเนาะบางคนน่ะ อาจจะมีก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้เพราะพอถึงเวลาปุ๊บความแตกนะบ้านแตกเลยทีเดียวนะค่อนข้างจะอารมณ์ไม่ดีนะอารมณ์ขึ้นลงๆนะคะเครียดนะ บางคนก็ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็จะเป็นเรื่องสุขภาพเป็นอะไรที่มันเป็นกระทันหันนะ ไม่ทันได้ตั้งตัว อาจจะเจาะอาจจะผ่าอาจจะอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะร้ายแรงเลยทีเดียวเลือดตกยางออกอะไรประมาณนั้นแหละนะช่วงนี้เราไม่ดีเหมือนหน้าตานะมันดีอย่างเดียวคือเงินเงินไม่ค่อยมีปัญหาไอ้คนเนี้ยมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะงานมีปัญหาเรื่องส่วนตัวมีปัญหาเหลือแค่เงินน่ะที่ยังดีอยู่ <laughs> อย่างน้อยก็ยังมีดีสักอย่างแล้ววะนะช่างเขาเถอะนะนั่นมันเป็นชีวิตของเขานะคะแต่ช่วงนี้วุ่นวุ่นวายชีวิตเขาอ่ะไม่ได้มีเวลาไปทำอะไรหรอกแค่ปัญหาของตัวเองก็จะตายอยู่แล้วทั้งงานทั้งปัญหาส่วนตัวมันรุมเร้าอ่ะมันมาทีเดียวอ่ะ ถ้าไปแอบมีกิ๊กแล้วมีปัญหากับคู่ของตัวเองก็สมน้ำหน้าเนาะ <laughs> ไว้ ไม่เอาเนาะสมน้ำหน้าเขาไม่ดีเนาะ ช่างมันเถอะพูดไปแล้ว <laughs> ไปดูกันตอนนี้คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขา ดูเป็นอย่างไรในสายตาเขา <laughs> ชีวิตคุณกับเขาต่างกันมากเลยนะคุณนี่ชีวิตดีดีทุกวันนี้แต่เขาดูโหวุ่นวายไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางนะตีกันฝุ่นตลบมาไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ <laughs> อัศวินถือเหรียญ สี่ไม้ The Emperor หกไม้ สามไม้ คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาเขาว่าคุณดุ เขาว่าคุณโหดเขาว่าคุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากๆเลย เป็นคนทำอะไรวางแผนด้วยนะ5 ปี 10 ปี 20 ปีนะคะ ก็คือเป็นคนที่ดูดีในสายตาเขาขอโทษจริงๆไพ่ความรักไม่ออกเลย <laughs> มันจะออกแนวแบบชื่นชมมันจะออกแนวชื่นชมมันจะออกแนวแบบ เนาะเป็นคนที่ออกแนวปลื้มอะชื่นชมหรือปลื้มว่าคุณเอ้ยคุณแบบเก่งนะคุณดูดีนะแล้วคุณเป็นคนแบบจริงจังกับชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรวางแผนนะเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลย แล้วเป็นคนทำอะไรจริงจังนะไม่ได้มาเล่นๆนะและประสบความสำเร็จในเรื่องงานแล้ว ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จด้วยนะเขามองแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มีเงินเก็บด้วยแล้วก็เป็นคนทำอะไรว่าบางคนเนี่ยเขารู้แม้กระทั่งคุณมีเงินไปลงทุนเลยนะ อาจจะมีเงินลงทุนด้วยซ้ำไป ลักษณะจะประมาณนั้นนะคะก็คือเป็นความปลาบปลื้มเป็นความชื่นชม แต่ไพ่ความรักไม่ขึ้น ถ้าเป็นมิตรก็คือเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เขาไม่ได้อิจฉาคุณนะแต่เขารู้สึกว่าเนี่ยคุณเก่งจังเลยทำไมเก่งขนาดนี้หรืออะไรประมาณเนี้ย ถามว่าถ้าอิจฉาก็ประมาณว่าเนี่ยทำไมแบบเนาะทำไมชีวิตเขาแบบทำไมเขาถึงเก่งขนาดนี้ทำไมฉันถึงเก่งได้ไม่เท่าเขาแค่นั้นเองนะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการแบบรู้สึกอิจฉาที่จะทำลายชีวิตคุณนะถ้าหากว่าคุณมาถามหาคนที่เป็นเพื่อนกันไปที่ทำงานนะคะหรือเป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชื่นชมนะภูมิใจที่ว่าเอ้ยเนี่ยอาจจะเป็นหลานตัวเองทำไมหลานฉันเก่งหรืออะไรประมาณนี้นึกออกไหมลักษณะประมาณนั้นน่ะเป็นคนที่ลักษณะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้เป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนได้ด้วยซ้ำไปเขามองแบบนั้นนะคะก็คือดูดีไปหมดนะไม่มีข้อเสียเลยนะ แต่ไพ่ความรักไม่ขึ้น <laughs> อย่างน้อยนะมันก็ยังเป็นความรู้สึกดี นะก็ยังเป็นความรู้สึกที่เป็นมิตรเป็นความรู้สึกชื่นชมก็ดีแล้วไงเขามองเราในแง่ดีเขามองเราดีขนาดนี้นะคะ เราก็อยู่โสดได้สวยลำพังตัวคุณเองเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาเราถึงบอกไงว่าของอะไรถ้ามันจะเป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณเพราะชีวิตของคุณจะไม่ได้เป็นที่สองรองใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่คุณ3ใบเนี่ย คนที่เข้ามาหาคุณก็จะต้องเป็นคนที่โสดเท่านั้น คือถ้าไม่โสดเนี่ยดวงของคุณน่ะเขาเรียกว่าดวงเขาไม่ถึงคุณหรอกเขาคว้าคุณไม่ได้เขาเอื้อมไม่ถึง เดี๋ยวเขาก็จะออกไปจากชีวิต จะต้องเป็นคนของคุณเท่านั้นนะอย่างน้อยๆก็จะต้องโสดมานะคะเป็นคนโสด ถึงจะคู่ควรกับคุณถึงจะมีโอกาสนะ ถึงจะมีโอกาสได้มีคุณอยู่ในชีวิตด้วยซ้ำไปนะมันจะต้องเป็นคนที่โสด แต่เท่าที่เราดูคนนี้มันวุ่นวายอยู่เลยชีวิตนะ ปล่อยเขาไปก่อนเนาะ <laughs> คุณก็อยู่สวยๆนะอยู่แบบสวยๆหล่อๆของคุณไปก่อนนะคะอย่างน้อยๆเขาก็ดูดีอะนะดูดีไม่มีที่ติเลยนะเขาไม่ได้ติคุณเลยนะเขารู้แต่คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบไม่หวานเขามองว่าคุณไม่หวานเขาบอกว่าคุณเป็นคนแบบแนวแบบ สายบู๊ เป็นสายบู๊นะคะเป็นแบบ ค่อนข้างที่จะโหดๆนะแรงๆนะร้ายๆแต่ไม่ใช่คนดีนะไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดี ก็คือเป็นคนที่ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่ก็แค่แบบ ไม่มีความละมุน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ กองนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ